สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอพระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นพระกิ่งหน้าอินเดียพิมพ์อินเดียนะฮะ รุ่นแรกออกพ.ศ. 2497 นะครับ เป็นพระกิ่งพิมพ์แบมือหน้าอินเดียนะฮะ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ องค์นี้สภาพถือว่าสวยเดิมนะครับ หายากนะครับ พระดีปีลึกนะครับ ออกพ.ศ. 2497 นะครับ นี่นะครับ ตะไบลึกๆนะครับ พระสภาพนี้ถือว่ายังเดิมมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ